เราผมได้สั่งการไปที่ภาคหนึ่งและปทุมธานีให้รีบตรวจสอบข้อเท็จจริงเร็วๆแล้วก็รีบถ้าใครอะไรบกพร่องก็ให้ดำเนินการอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายที่ผมให้มีอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้ก็ ผมก็ติดตามข่าวอยู่ก็รีบให้สอบสวนเร็วๆนะครับ
โดยเฉพาะมีการใช้โลโก้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปวิ่งรับส่งนักเล่นเนี่ยตรงนี้ความชัดเจนมันมีไหมท่าน
เดี๋ยวขอสอบสวนข้อเท็จจริงนะผมยังไม่ค่อย เชื่อข่าวนั้นเท่าไหร่เดี๋ยวขอเขาติดตามดูก่อนนะครับเพราะว่าผมขอข้อมูลข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
อีกทั้งเนี่ยตัวผู้กำกับการประตูน้ำนะฮะก็ปฏิเสธว่าไม่มีบ่อนแต่สุดท้ายแล้วนะกลับกลายเป็นว่าในพื้นที่ดังกล่าวมันมีบ่อนมันมีอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้จะมีการพิจารณา
เดี๋ยวขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนแล้วกันนะครับว่าอันนี้มันมีอยู่ก่อนหน้าหรือมีเมื่อไหร่หรือมีอย่างไรนะครับเพราะผมขอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
ถ้าหากมันมีความชัดเจนเนี่ยตรงนี้ผู้หัวหน้าหน่วย
ถ้ามีจริงก็ต้องลงโทษนะครับต้องผิดนะครับแต่ว่าขอให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายก่อนนะครับ
ตรงนี้ภาคหนึ่งได้รายงานท่านมั้งยังฮะ
ผมกำลังสั่งผมได้สั่งการไปตรวจสอบไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รายงานกลับมานะครับ
ในส่วนของห้าเสือเนี่ยตอนนี้ก็ยังปกติอยู่ใช่ไหม
ปกติครับเพราะว่ารอผลการสอบสวนของทางภาคหนึ่งและของจังหวัดก่อนนะครับ
ฮะแต่เหมือนกับว่าห้าเสือที่ผ่านมาบอกระบุว่าไม่มีไม่มีบ่อนไม่มีอะไร เลยฮะแต่มันย้อนแย้งกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ยังผมยังต้องรอข้อเท็จจริงก่อนเนี่ยผมยังไม่คิดว่าจะเป็นย้อนแย้งหรือไม่นะครับขอความชัดเจนให้มันชัดเจนก่อน
ช้าไปหรือเปล่าท่าน ในการตรวจสอบ
ไม่ไม่ได้ช้านะครับเพิ่งสั่งไปนะครับเพิ่งสั่งไปนะครับ
ได้
มันมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ต้องดูแลนะครับไม่ได้ดูเรื่องนี้อย่างเดียวนะครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ